สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหมีควันหลงหลังเกมคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนนะครับผมซิมิคาสเนี่ยปฏิเสธนะผมไม่ได้ถ่มน้ำลายครับแค่ทิ้งหมากฝรั่งเอาแล้วนะครับ สมัยนี้เนี่ยทำอะไรก็ต้องระวังนะผมล่าสุดเนี่ยมีควันหลงนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับเมื่อคืนครับผมเมื่อมีคนตาไวนะผมสังเกตเห็นคอตาซิมิการ์ดครับฟูลแบ็กของ liverpool เนี่ยถ่มน้ำลายลงสแตนนะผมชั้นล่างครับในช่วงพิธีชูถ้วยรางวัลก่อนทางต้นสังกัดเนี่ยจะออกมาขอโทษและชี้แจงว่าเป็นแค่การคายหมากฝรั่งเท่านั้นนะครับ ซิมิการ์ดครับผมมีชื่อเป็นตัวสำรองครับในนัดชิงชนะเลิศครับคาราบาวคัพครับที่ทีมหงแดงเนี่ยเอาชนะเชลซีครับ11-10 ในเกมมาราธอนครับ120 นาทีครับเสมอ0-0ครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เรื่องราวเหมือนจะมีแต่เรื่องน่ายินดีครับแต่กลับมีควันหลงเล็กๆครับให้พูดถึงครับเมื่อดันมีคนตาไวนะครับผมสังเกตเห็นภาพ footage ระหว่างที่ขุนกำลังของหงแดงเนี่ยขึ้นไปยืนรอชูถ้วยแชมป์นะว่าซิมิคาเนี่ยไปแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมครับถ่มน้ำลายลงในโซนรอยัลบ็อกนะผมซึ่งอยู่ชั้นล่างนะครับ อย่างไรก็ตามผมภาพจากมุมกล้องเนี่ยพอจะอุ่นใจได้ว่าชั้นดังกล่าวเนี่ยที่ซิมิคาถ่มน้ำลายทิ้งลงมาเนี่ยไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นครับเดลิมิลเนี่ยได้สอบถามไปยัง liverpool ครับต้นสังกัดของนักเตะก่อนได้รับคำชี้แจงว่าหลังจากตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้วนั่นไม่ใช่การถ่มน้ำลายครับแต่เป็นการมาคายหมากฝรั่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งสโมสรเนี่ยไม่นิ่งนอนใจอยู่แล้วครับตักเตือนสตาร์ชาวกรีซไปแล้วครับแต่ตัวนักเตะเองได้ขอโทษกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่ได้แสดงออกมาด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยแบ็กซ้ายวัย 25 ปีครับย้ายจากโอลิมปิกอสเนี่ยมาร่วมทีมหงแดงครับเมื่อปี 2020 ค่าตัว 12 ล้านปอนด์ครับปัจจุบันเนี่ยฝีเท้าพัฒนาไปมากครับจนสามารถก้าวขึ้นมาอยู่แบ่งเบาภาระทางฝั่งซ้ายนะครับของแอนดรูว์โรเบร์ตสันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในตอนนี้ถือว่าซิมิคาเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอ้โหลงตัวอยู่แล้วนะสำหรับ liverpool ครับปรับตัวได้เร็วมากครับแต่ตอนนี้มีข่าวออกมาแบบนี้นะครับแต่เขาก็ออกมาขอโทษนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้นะครับขอบคุณผมที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ